ครั้งแรกของการประชุมที่รวมผู้นำภาคเอกชนธุรกิจกว่า 80 องค์กร ร่วมกันประกาศตั้งเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2050 หรือช้าที่สุดไม่เกินปี 2070 สมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย ร่วมกับสหประชาชาติ จัดงาน GCNT Forum 2021 Thailand Climate Leadership Summit รวมพลังองค์กรสมาชิก ระดมความคิดเร่งแก้วิกฤตโลกร้อน โดยมีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นประธานเปิดงาน และเป็นสักขีพยานในพิธีประกาศเจตนารมณ์
สำหรับการแก้ปัญหา climate change นั้น แต่ผมอยากให้มองว่าเป็นโอกาสที่ไทยจะพลิกโฉมประเทศไปสู่เศรษฐกิจการสร้างคุณค่า อาจจะนำมาซึ่งการเติบโตที่สมดุลยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น และจะเป็นประโยชน์สำหรับภาคธุรกิจทุกขนาด
สิ่งที่ผมอยากจะเห็นในประเทศไทยก็คือว่าการที่ภาคเอกชนทุกๆคนนั้น เริ่มมีความคิดที่จะพัฒนาสายการผลิต เริ่มมีการที่เอาสิ่งแวดล้อมมาเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจของประเทศไทยจากนี้ไป
We look to the private sector for that innovation and technological breakthroughs that are still required. Business cannot be expected to go alone. The UN is here for the long term to provide the support, expertise, and network of partners to make these efforts succeed.
เราต้องเร่งมือเร่งการปรับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจไทยสู่ยุค Net Zero ให้เร็วที่สุด ให้เป็น Race to Zero อย่างแท้จริง เราต้องเร่งมือเพื่อให้เกิด Just Transitions หรือการเปลี่ยนแปลงผ่านสู่ระบบเศรษฐกิจสีเขียว ลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ โดยเฉพาะในเรื่องเพศ เรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจ และการศึกษาที่มีคุณภาพ
ร่วมขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อโลกยั่งยืน